สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรื่องราวที่เปิดขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เปิดขึ้นมาโดยกว้างนะคะ ไม่ได้เป็นการดูดวงส่วนตัวหรืออย่างใดนะคะ ถ้าใครอยากรู้ดวงส่วนตัวเนี่ยให้ทักเข้ามาได้นะคะ ถ้าสนใจนะ แต่อันเนี้ยเป็นเรื่องราวโดยกว้างมากๆ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นต้องใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟัง เริ่มมาที่คนโสดชาวธาตุลมก่อนนะคะ อย่างแรกที่เห็นเลยคนโสดชาวธาตุลมคุณอาจจะเคยผ่าน ความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนมาเนี่ยสักระยะหนึ่งแล้วไม่เคยมีคอมมิชเมนต์สักทีนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยครั้งต่อไปเนี่ยที่คุณกำลังจะเจอในเดือนกรกฎาคมช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุ๊กว่ามีใครบางคนเข้ามานะ บางคนได้คุยกับชาวต่างชาติต่างภาษาค่ะ มีชาวราศีเมษธาตุไฟ ชาวเอ่อราศีธนูธาตุไฟนะคะ ที่มองเห็นไพ่มี The Tower ขึ้นมาด้วย แต่หมายถึงความสัมพันธ์มันก็ไม่ค่อยยั่งยืนสักเท่าไหร่อะนะ คือเขาเข้ามาแต่ว่าเขายังรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเขาเอง หรือยังไม่มั่นใจว่าเขาจะเริ่มต้นใหม่ความสัมพันธ์กับใครได้ไพ่ของคนที่กำลังจะเข้ามาเหมือนเป็นคนที่พยายามตัดใครให้ขาดเพื่อมาเจอใครบางคนนะคะ เอ่อ ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้แต่อย่างใด แต่เป็นคนที่เหมือนกับว่าต้องการที่พักใจจากใครสักคน คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเงียบสักนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยจ้า เราไม่ค่อยล่วงรู้เรื่องราวของเขาอะไรแบบเนี้ย ทักไปก็ไม่ค่อยตอบ แต่เวลาตอบเรากลับมาแบบตอบยาวเป็นพารากราฟเลยอะไรประมาณนี้ ให้เราได้อ่านเยอะแยะมากมายนะคะ เอ่อ แต่ว่าไพ่มันยังเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอยู่นะ ถึงต่อให้คนคนนี้เข้ามานะคะ เพราะว่า ตัวว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าบางทีแล้วคุณกำลังเจอใครที่เขาก็ง่ายๆ คือจบความสัมพันธ์กับบางคนมาหรือกำลังจะจบอะนะ ตอนนี้เหมือนมีความเครียดค่อนข้างสูง คุณจะเจอคนเครียดๆอะ คนที่เขาค่อนข้างที่จะกังวลในเรื่องของอนาคตของเขาในเรื่องการงานการเงินของเขาหรือหลายๆเรื่องทั่วไป หรือเจอคนที่เขาสภาวะทางจิตใจไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เราเข้าไป เจอเขาเรารู้สึกสงสารไพ่ของคุณมีแต่ความสงสารกับคนนี้มากกว่านะคะ คุณคงยังไม่ได้คาดหวังในเรื่องความรักของหรืออะไร แต่คุณแค่รู้สึกสงสารคนคนนี้ สงสารเขาจังเลย เขา เขาจะเป็นยังไงนะ กินข้าวแล้วหรือยัง เขาดูเครียดๆจัง เขาเหนื่อยไหม เขาอะไรแบบเนี้ย มันจะมีความสงสารให้กับคนคนนี้นะคะ อย่างนั้นตุ๊กขอดูแนวโน้มหน่อย ไหนๆก็เข้ามาแล้วค่ะ ไหนๆก็มีคนเข้ามาแล้วของชาวธาตุลมนะคะ สำหรับบางคนเนี่ยที่มีคนเข้ามา ตุ๊กขอดูหน่อยว่า ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยค่ะ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม อืมไพ่มีเจ็ดถ้วยมี The Devil ค่ะ มีชาวราศีมังกร มีหนึ่งไม้เท้า มีหนึ่งถ้วย คือ มันตุ๊กคิดว่าโอกาสที่จะมีความรักเนี่ยนะ มันมันอาจจะต้องรอไปอีกสักนิดหนึ่ง แต่ว่ามันมีเกณฑ์ของการที่ได้เจอใครสักคนที่เราอาจจะไม่ได้ถูกใจขนาดนั้น แต่เรามีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีความตรงไปตรงมาจริงใจกับเราเลยทำให้เรารู้สึกว่าเหมือน ในอนาคตถ้าเราคุยต่อไปเรื่อยๆมันอาจจะพึ่งพาอาศัยได้นะคะ คือเดี๋ยวขอดูอีกใบนะในไพ่มี Strength ค่ะ มีชาวราศีสิงห์คนธาตุไฟมาเต็มเลยนะ กับชาวธาตุลมเนี่ย เอ่อตุ๊กคิดว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ยากสักนิดนึง แต่ถ้าได้มาน่าจะคุ้มค่านะคะ อย่างนั้นขอดูบทสรุปหน่อย ขอดูบทสรุปหน่อยนะคะ ขอดูบทสรุปหน่อยค่ะ อืม ยากจริงด้วยแหละ บทสรุปของความสัมพันธ์ของคนโสดนะ เอ่อ เดือนนี้มันอาจจะเป็นอะไรที่ตุ๊กคิดว่ายังไม่ถึงขนาดได้มีแฟนหรือมีคอมมิชเมนต์กับใครหรือมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะไรใดๆกับใครทั้งสิ้น คนที่เข้ามาล้วนแล้วแต่เป็นเหมือนเพื่อนคุยแก้เหงานะคะ เขาเข้ามาเพื่อต้องการคนปลอบใจ คุณเองก็อาจจะต้องการคนปลอบใจเหมือนกัน เหมือนเป็นที่พึ่งทางใจซึ่งกันและกันนะคะ แต่ไพ่เหมือนกับว่าเป็นเกณฑ์ของการค่อยๆศึกษาดูใจกันไปค่ะ แล้วจะมีความรู้สึกดีต่อกันในอนาคตข้างหน้า คือมันไม่ใช่บางบางราศีเนี่ยเข้ามาเนี่ยหรือบางธาตุเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยบางทีมันหมายถึงคนเข้ามาแล้วจากไปเร็วมากๆ คือหวังทางร่างกายหวังอะไรจากเราใช่ไหมแต่ว่าสำหรับชาวธาตุลมเนี่ยตุ๊กมองว่าคนที่เข้ามาเขาไม่ได้หวังอะไรตรงนั้น แต่เหมือนเป็นคนเหงาๆคนนึงหรือเป็นคนที่พยายามหาทางออกกับชีวิตของตัวเองอะ่ะแล้วมาเจอกับคุณที่แบบอุ้ยให้คำปรึกษาดีมากเลยดูแล้วเป็นคนที่แบบว่าให้กำลังใจเขาสุดๆ แบบทั้งๆที่เพิ่งรู้จักกัน แต่ทำไมคุณดูใส่ใจเขาเหลือเกิน ฉันหลงรักคนคนนี้เหลือเกินอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามันยังเอาแน่เอานอนกับความสัมพันธ์ไม่ได้นะคะ เขาคงไม่ถึงขนาดโอ้ยฉันชอบเธอเหลือเกินเราแต่งงานกันเถอะคงคงไม่ขนาดนั้น แต่เหมือนประมาณว่าก็ยังมีความระวังตัวในตัวของคนคนนั้นอยู่ แต่ว่าไพ่คุณค่อนข้างที่จะเปิดเผยนะ ความรู้สึกว่าคุณคิดยังไงอะไรยังไง ดูเป็นคนดีไปหมด ดูเป็นคนมองโลกในแง่ดีอะค่ะ แต่ว่าตัวเขาเองดูเป็นคนแบบเฮ้ยคุณดีจริงไหมคุณคุณคุณพูดที่คุณพูดจริงแล้วหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วคุณแค่แค่พูดไปอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันยังมีความไม่แน่นอนอยู่ เพราะฉะนั้นคนโสดค่ะ คนที่เข้ามาคนนี้ศึกษาดูใจยังไม่ได้อย่าพูดว่าศึกษาดูใจด้วยตุ๊กคิดว่าคบเขาเป็นเพื่อนไปก่อน แล้วก็ค่อยคุยกันไปก่อนนะคะ มันมันดีสำหรับคุณเลยแหละ ในอนาคตสามารถคาดหวังอะไรได้ค่ะ ต่อกันที่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวธาตุลมนะ เห็นชาวราศีมีน ชาวราศีเมษ มีนก็ธาตุน้ำเนาะ เมษก็ธาตุไฟ มีไพ่ของเอ อชาวราศีอะไรอีกยังไม่เจอนะ เจอธาตุไฟธาตุน้ำนะคะ ที่เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ แต่ว่าไพ่ของคุณเนี่ยกับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนเนี้ยที่คุณกำลังคุยอยู่อ่ะเอ่อตุ๊กไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์คุณตอนนี้คุณเหมือนกับว่าอารมณ์เหมือนเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า คือเขาเรียกว่าเรารักกันเหมือนพี่น้อง น้องสาวคนหนึ่งที่ดี พี่ชายคนหนึ่งที่ดีสำหรับเราอารมณ์เหมือนเป็นอย่างนั้นอะแต่ว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ฉันไม่ได้อยากเป็นพี่น้องอะฉันฉันคุยกับเธอ ฉันไม่ได้รู้สึกเธอเหมือนน้องสาวที่ฉันรัก หรือฉันคุยกับเธอไม่ได้รู้สึกว่าเธอคือพี่ชายที่ฉันรักหรืออะไรแบบเนี้ยเอ่อมันมีความต่างในเรื่องของความอายุอ่ะอายุก่อนอันดับแรกอ่ะมีชาวราศีสิงห์ด้วยนะคะธาตุไฟอีกแล้ว มีความต่างเรื่องของอายุและมีความต่างในเรื่องของความอดทนที่ไม่เท่ากัน คนนึงมีความอดทนมากในความสัมพันธ์คือโตเป็นผู้ใหญ่มากสุดๆ อีกคนนึงต่อให้อายุพอๆกันก็ดูเป็นคนที่มีความคิดเด็กกว่านะคะ คนนึง ฉันคุยกับเธอเพื่อความรัก ตุ๊กคิดว่าน่าจะเป็นตัวคุณ คุณต้องการที่พักใจ ต้องการที่พึ่งพิง ต้องการใครสักคน เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณเหงาหรือจะเกิน แล้วคุณไม่ได้ต้องการอะไรมากจากคนคนนั้นเลยนะ ขอแค่เขารักเรา ซื่อสัตย์ต่อเรา และดีต่อเราก็เท่านั้น คุณเจอคนคนนี้แล้วนะ แต่ว่าคนคนนี้ตุ๊กคิดว่าเขายังไม่ได้คิดอะไรกับคุณขนาดนั้น แต่ไม่ได้หมายถึงว่าตัวเขาจะไม่ได้อยากพัฒนาความสัมพันธ์ ไพ่ของเขาเนี่ยเขาจะเออเขาไม่ได้เลือกใครเพราะว่าอยากเลือกเพราะตามใจตัวเอง หรือมีสเปคที่เขาต้องเป็นคนสวยนู่นนั่นคือไม่ใช่ แต่เขามีความรู้สึกว่าเขาจะเลือกใครสักคนเนี่ยเขาต้องการคนที่พอดีจริงๆ คือคนคนนั้นต้องมีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียอยู่ในตัวคนเดียวกัน เพื่อที่จะทำให้เขารู้สึกชีวิตเขาเขาตื่นเต้นอะนะ แต่ไพ่มันยังมีเก้าไม้เท้าอยู่นะคะ มันเขายังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกให้คุณได้รับรู้มาก มากมากไปกว่านี้ คือเขาไม่สามารถที่จะเปิดเผยความรู้สึกได้ เพราะว่าตุกว่าส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณยังไม่ได้ทำให้เขารู้สึกแบบว่า ลึกซึ้งขนาดนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นมันเลยยังเป็นอย่างนี้อยู่ บางคนคบกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ คนที่เขาเคยมีประสบการณ์เยอะๆมากมาย คือการที่จะเจอ คือคนคนนี้ที่คุณคุยอยู่อะ บางทีแล้วหมายถึงว่าการที่เขาต้องการใครสักคนเข้ามาในชีวิตเนี่ย มันหมายถึงมันเป็นภาพรวมของอนาคตเขาไปเลยอะ คือ นึกถึงการแต่งงานเลย นึกถึงการมีครอบครัว การมีลูกแบบ ระยะยาวไปเลยอะ แต่ว่าสำหรับคุณคุณอาจจะต้องการใครสักคนที่เขาเป็นแฟน เอ่อ คุณแล้วเรื่องนั้นค่อยว่ากัน แต่ตัวเขาอะเหมือนกับว่า ฉันไม่ชอบการศึกษาดูใจ ฉันขออะไรที่มันมั่นใจไปเลยดีกว่านะ มันเลยมันยังไม่ค่อยลงตัวเขาเนี่ยช้าๆได้นะ แต่ตัวคุณแบบเฮ้ยไม่เป็นไรก็คบกันไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยศึกษากันไป แต่เขาบอกเอ้ยไม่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  เขาไม่ต้องการแบบนั้นนะคะ อย่างนั้นขอดู แนวโน้มของคู่คุณและเขาหน่อยค่ะ อ่ะ มาแล้ว หนึ่งใบ สองใบ สามใบเลยอ่ะ ไพ่เป็น King of Wands เอ้ย Knight of Wands ค่ะ มี Knight of Cup นะคะ มีห้าดาบ เอ้ย มีห้าไม้เท้าค่ะ แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นสองไม้เท้านี่มัน คนเรามันเดินเกมต่างกันอะแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณคือ มันเหมือนกับว่า คุณ คุณอาจจะเหมือนงอแงสักนิดหนึ่งกับเขาในช่วงระยะหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ย บางทีคุณก็คิดในมุมของเขาไง ไพ่อะมันเหมือนก็คุณคิดในมุมของคุณว่า ว่าเฮ้ย ตัว ตัวคุณน่ะ คุณเปิดเผย เปิดเผยความรู้สึกคุณสักขนาดนี้แล้ว ทำไมเขายังไม่ ไม่แสดงปฏิกิริยากิริยาอะไรหรือยังไม่ชัดเจนกับคุณสักที มันมีแนวโน้มในเรื่องของการที่มันจะมีการงอนกันอะนะคะ งอนที่มาจากฝ่ายคุณ โดยที่เขาก็เป็นฝ่ายง้อนั่นแหละ แต่เขาแค่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราโตๆกันเป็นผู้ใหญ่กันแล้วนะ เพราะฉะนั้นทำไมเราไม่คุยอะไรกันแบบตรงไปตรงมา เขาชอบคุณนะ คนคนนี้ ตุ๊กคิดว่าเขาชอบคุณ แล้วเขาก็พอคุณพูดอะไรออกไปที่มันแบบว่าทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าไม่จริงจัง ถ้าไม่จริงใจออกไปเถอะ แต่ตุ๊กคิดว่าเขาจะแสดงความรู้สึก ที่ดีกับคุณ มากขึ้น จนทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ย เขาแกล้งแสดงหรือว่ามันมีปฏิกิริยาอะไรหรือเปล่าไปกระตุ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบ คือมันกลับกลายเป็นว่าแทนที่เราจะดีใจอะนะ มันกลับกลายเป็นว่าเรารู้สึก เฮ้ยเขาหลอกเราอยู่หรือเปล่า หรือไม่มั่นใจอะเหมือนไม่ใช่ตัวเขาอะนะคะ แต่จริงๆคนคนนี้เขาทำอะไรเนี่ยเขาคิดมาแล้วนะ เออตุ๊กคิดว่าเขาไม่ได้หลอกคุณหรอก อืม ขอดูบทสรุปหน่อยนะคะ อืม คุณอยู่กับคนที่เขาระวังตัวมากๆ เพราะฉะนั้นคุณ คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดด้วย เขาก็รู้สึกอึดอัดด้วย มัน มันยังต้องเดินหน้าคุยกันอยู่อะค่ะ ไพ่บทสรุปในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด หมายถึงว่า คุณ คุณจะต้องปล่อยวางในเรื่องบางเรื่องให้ได้บ้าง หรือพยายาม อยากได้หรือต้องการอะไรให้มันน้อยลงไปบ้าง อย่างเช่น ถ้าคุณรู้สึกชอบเขามากๆ อยากคุยกับเขาทุกวัน อยากโทรหาเขาทุกวันแบบเหมือน crazy อะนะคุณก็ต้องพยายามลดตรงนี้ลงบ้างนะ พอไพ่เขาในบางครั้งเขาก็รู้สึกอึดอัดใจหรือทำตัวไม่ถูกแบบว่า เออมันก็ต้องเข้าใจที่ว่าบางคนอาจไม่อยากถูกเร่งรัดอะค่ะ ไม่อยากรีบเร่ง ไม่อยากถูกเร่งรัด ไม่ชอบการจี้ ไม่ชอบการแบบว่าทำไมไม่ได้ ทำไม เพราะอะไร คือไม่ชอบอธิบายเหตุผลอะไรมากมาย เพราะว่าในตัวการกระทำเนี่ยมันมีเหตุผลของมันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่เลยบอกว่าเฮ้ยคุณ คุณปล่อยวางมากนะ คุณเริ่มเครียดกับความสัมพันธ์แล้ว เพราะฉะนั้นลองปล่อยให้มันเป็นอิสระให้เขาได้คิดถึงเราบ้าง ด้วยตัวของเขาเองบ้างนะคะ มันอาจจะดีกว่าค่ะ อืมเรามาดูต่อกันในเรื่องราวของคนที่มีคู่แล้วนะคะ เห็นชาวราศีตุลธาตุลมนะคะ เอ่อ เห็นชาวราศีกุมธาตุลมไพ่อยู่ฝั่งคุณทั้งนั้นเลยนะคะ เอ่อ มีความเขาเรียกว่า อยากจะตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่ออนาคตของตัวเองไพ่ของคุณมีความรู้สึกว่าถ้าตอนนี้คุณมีปัญหาอยู่หมายถึงคุณเอาครอบครัวของคุณเป็นศูนย์กลางก่อนแล้วลองดูซิว่าครอบครอบครัวในที่นี้ไม่ได้หมายแค่หมายถึงคนที่แต่งงานแล้วมีลูกอย่างเดียวนะอาจจะหมายถึงครอบครัวฝั่งเราหรือครอบครัวฝั่งเขาการเปรียบเทียบความรักอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะอย่างเช่นคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยู่กับแฟนคุณน่ะเขาไม่เห็นจะดีกับคุณเลยแต่ทำไมครอบครัวคุณไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงครอบครัวคุณก็รักคุณอย่างเงี้ยด้วยนะคะเอ่อเพราะฉะนั้นไพ่ของคุณมีการปรึกษามีการบอกเล่าเรื่องราวกับใครบางคนที่เป็นคนในครอบครัวแล้วก็ได้แง่คิดอะไรบางอย่างกลับมาเพื่อจะตัดสินใจนะคะไพ่มีเดทนะคะมีชาวราศีพิจิกชาวธาตุน้ำด้วยไพ่ฝั่งเขาเนี่ยเป็นไพ่ของคนที่ประมาณว่า คือตุ๊กคิดว่าเขาไม่มีทางที่จะแก้ไขหรือทำอะไรให้มันดีขึ้นในความสัมพันธ์อยู่แล้วคือเขาเป็นคนที่ตุ๊กคิดว่าหลายๆคนก็เป็นแบบนี้คือฉันเป็นตัวของฉันแบบนี้เพราะฉะนั้นต้องรับให้ได้ไม่คิดที่จะปรับจูนหาใครไพ่ของเขามีแต่คนที่ถ้าไม่ไหว ก็ไม่ต้องทนเดี๋ยวก็ออกไปจากความสัมพันธ์ละกันเขาก็จะอยู่ของเขาตรงนี้แต่ถ้าอยากกลับมาก็ก็กลับมาแล้วกันถ้าตอนนั้นเขายังว่างอยู่ก็โอเคนะอะไรแบบนี้คือมันเป็นไพ่ของคนที่ ถามว่ามีความรักอยู่ตรงนี้ไหมในความสัมพันธ์เนี่ยตุ๊กคิดว่าณตอนนี้ตุ๊กคิดว่ามันเหมือนคนที่ แค่ให้คนภายนอกรู้ว่าเราเป็นคู่กันเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะหรือเป็นแฟนกันนะแต่ถามว่ามีความรักมากเหมือนตอนที่ เขาจีบคุณคุณจีบเขาไหม มันไม่เลยอะค่ะมันมันไม่มีตรงนั้นเลยอะแล้วไพ่เหมือนเป็นคนที่แบบว่าถ้าคุณได้ทำผิดอะไรบางอย่างแบบนิดนึงนะเขาก็ไม่รู้จักไม่รู้สึกอยากจะให้โอกาสคุณอะ เออคือบางทีแล้วคุณ คุณทำผิดกับเขาแค่ครั้งเดียวแต่เขาจำแบบโหจำแบบจนวันตายเลยแต่คุณเขาอะทำผิดกับคุณเป็นสิบครั้งอะเขาไม่เคยคิดเลยนะว่าทำให้คุณเสียใจมากแค่ไหนนะคะไพ่ของคุณเลยกลับมารักตัวเองแล้วไม่อยากจะกลับไปอยู่ในลูปความสัมพันธ์แบบเดิมๆอะค่ะ อย่างนั้นตุ๊กขอดูแนวโน้มหน่อยนะคะ ไพ่แนวโน้มของพวกคุณค่ะขอดูไพ่แนวโน้มของพวกคุณค่ะ ไพ่มี The Sun ค่ะมี The Emperor มีชาวธาตุไฟนะ มีสามถ้วยตุ๊กคิดว่ามันกลับมาคุยกันยากนะมีไพ่สามดาบด้วยมีไพ่ The Chariot ชาวราศีกรกฎธาตุน้ำค่ะดูแล้วจะคุยกันยากแล้วก็ยากที่จะประสานความสัมพันธ์ในช่วงนี้จะทำอะไรก็ตามคือมันเขาเรียกว่าใจมันแตกร้าวไปแล้วอะมัน มันไม่รู้จะยังไงแล้วตอนนี้คือมันแค่ระวังอย่างเดียวว่าระวังใจของตัวเองจะตัดสินอะไร บางอย่างไปโดยที่ เออเราอาจจะตัดสินใจผิดอะไรแบบนี้แค่นั้นเองแต่ไพ่ของคุณก็ยังมีความลังเลอยู่นะว่าจะทำยังไงบางคนกำลังคิดว่าจะเลิกกับแฟนเป็นคนถอยห่างออกมาเองแต่ว่าเหมือนเหมือนมันยังทำไม่ได้อะค่ะเรายังไม่มีจิตใจที่เข้มแข็งพอแต่ว่าคุณพอจะมองเขาออกว่าส่วนตัวเขานั้นไม่ค่อยแยแสหรือไม่ค่อยแคร์คุณสักเท่าไหร่อะเนี่ยแหละบางทีคุณเลยทำให้คุณรู้สึกลังเลใจอยู่อย่างนึงว่า อืม ตุ๊กคิดว่าเขาไม่ได้แยแสในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเขาไม่แคร์ไม่รับสายไม่อะไรนะ แต่เขาทำตัวเหมือนเดิมอะคือปกติเหมือนเดิม แต่ถ้าคุณอยากเลิกเขาก็อ่ะโอเคเลิกก็เลิกอะไรแบบเนี้ย เออ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยตกลงเขาคิดยังไงกันแน่ เขายังรักเราอยู่ไหม หรือว่าเราควรจะทำยังไง มันไปต่อได้ไหมเนี่ย ไพ่มันยังมีความสับสนชุลมุนแบบงุนงงอ่ะอยู่ในตัวคุณอยู่นะคะ ที่จะเป็นคน ที่จะตัดสินใจว่าจะทำยังไง อย่างนั้นขอดูบทสรุปหน่อยค่ะ ขอดูบทสรุปหน่อยค่ะ ไพ่บทสรุปนะคะ ไพ่บทสรุปนะคะ มีชาวราศีสิงห์นะคะธาตุไฟ ไพ่มีแปดเหรียญ มีเดอะฟู คือคุณคุณยังกลัวที่จะที่จะเป็นคนโสดใช่ไหมล่ะ คือตุ๊กคิดว่าการมีคู่สำหรับคุณมันก็คงเป็นเรื่องสำคัญ บางคนมีครอบครัวอยู่เนี่ย มันหมายถึงว่าถ้าเราจะหย่าร้างกันมันเราตัวคนเดียวเนี่ย เราจะอยู่ยังไงหรือยังไงมันยังคิดอยู่เยอะก็ก็ไม่แปลกนะคะ เดือนนี้จะยังเป็นเดือนที่ยังต้องคิดในเรื่องของความถูกต้องอะค่ะ ในเรื่องของการที่จะเลิกกันหรือการที่จะออกมาจากความสัมพันธ์ โดยเฉพาะคนที่มีครอบครัว ส่วนใครที่เป็นแฟนกันหรืออะไรแบบนี้ คุณยังคิดว่าคุณจะตัดเขาได้จริงไหมนะคะ มันยังยังคิดอยู่ยังคิดอยู่ เราจะมีความสุขมากกว่าตอนไม่มีเขาไหม มันเป็นเรื่องของการคิด แต่ตุ๊กคิดว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณจะไม่มีความสุขเวลาที่ขาดเขาไปสักคนหนึ่งมันเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างนะ อ่าอย่างนั้นเราดูตัวเขาไหม ถ้าเกิดต้องเลิกกันเนี่ย อืมไพ่เป็น Temperance ค่ะ มีชาวราศีธนูนะชาอ่าชาวธาตุไฟ ตุ๊กคิดว่าเขาก็ไม่ได้อยากเลิกขนาดนั้นนะคะ แต่แค่แบบว่าโอ้ถ้าคุณจะเลิกเขาก็แบบโอเค มีความอีโก้สูงอยู่ในตัวเหมือนกัน บางทีเขาก็มองว่าบางทีมันอาจจะดีสำหรับเขาก็ได้ ถ้าเขาเป็นโสดก็ไปตายเอาดาบหน้าไปหาคนอื่นๆ คนที่ทนเราได้นะคะ นี่คือความคิดของเขาแหละ เพราะฉะนั้นตุ๊กมองว่ามัน มันก็ค่อนข้างหนักหน่วงสำหรับตัวคุณนะคะ เพราะว่าคุณต้องเป็นฝ่ายคิดอยู่คนเดียวว่า คุณจะทำยังไงดี จะไปต่อ จะจะยังไง แต่ใจคุณน่ะ ตุ๊กคิดว่าคุณอยากไปต่อแหละ เพราะว่าคนคนนี้ตุ๊กคิดว่าเขาคงมีเรื่องเลวร้ายในเรื่องของนิสัยอย่างเดียว ที่มันปรับจูนกันยาก แต่ว่าคุณก็พยายามที่สุดแล้วอ่ะ ตอนนี้มันอยู่ที่เขาแล้วแหละว่าเขาจะสามารถเปลี่ยนตัวเอง เพราะว่ารู้สึกว่ารักคุณได้หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือทั้งหมดนะคะของชาวธาตุลมค่ะ